สวัสดีค่ะพงเชียร์บ้านฮาวสวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับเราซื่ออีกแล้วค่ะอ่าหลังจากที่นักเรียนได้หยุดเรียนออนไลน์ เราซื่ออ่าคุณครูไม่ได้ส่งคลิปไปใช่ไหมคะ นักเรียนได้เคลียร์งานค้างกันเรียบร้อยไหมคะ อ่าถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มาเรียนภาษาจีนกับเราซื่อกันต่อนะอ่ะตามสไลด์แรกเลยค่ะ快乐学汉语快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนกับเราซื้อนะคะ เด็กๆอ่าวันนี้นะคะ เราซื้อยังอยู่ในบทเดิมนะนักเรียนนะ แต่บทนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของบทนี้ละเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นบทใหม่แล้วนะคะอ่าตี้อีเคอร์ตี้อีเคอร์แปลว่าบทที่หนึ่งค่ะ บทที่หนึ่งของเราก็คือพินอินเปี่ยวพินอินเปี่ยวแปลว่าตารางสัทอักษรพินอินนั่นเองนะ อ่ะ ค่ะเรามาอยู่ตรงหน้านี้กันก่อนนะคะ เราซื้อเนี่ยอ่า ได้ ทบทวนครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องอะไรไปคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ย อ่ะครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องวรรณยุกต์แล้วก็เอาไปบวกกับสระอ่าสระเดี่ยวนะคะอ่าอย่างวันนี้เราจะทวนวรรณยุกต์ก่อนนะคะเชิงเตี้ยวเชิงเตี้ยวที่แปลว่าวรรณยุกต์อ่ะวรรณยุกต์ของจีนมีกี่คะมีกี่ตัวเอ่ยมีสี่ตัวอ่าตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามนั่นเองตามลำดับเลยนะคะอ่าเวลาเขียนก็เหมือนเดิมเลยเขียนตามอ่าต่อรอยลูกศรที่เราซื้อใส่ไว้ให้นะคะ ลูกศรสีแดงนะคะอ่า เสียงที่หนึ่งเนี่ยก็คือเสียงสามัญตัวที่สองก็คือเสียงจัตวาตัวที่สามคือเสียงเอกแล้วก็สุดท้ายคือเสียงโทนะอ่ะ ทีนี้เสียงสามัญเราจะไม่มีรูปใช่ไหมคะถ้าในภาษาไทยเราจะไม่มีรูปว่าสัญลักษณ์อะไรส่วนจัตวาก็จะเป็นตัวบวกใช่ไหมคะลูกต่อไปเสียงไม้เอกก็จะเป็นไม้เอกขีดตรงลงมาส่วนไม้โทก็จะมีอย่างนี้อ่า โอเคค่ะต่อไปนะคะเราซื้อจะไปทวนเรื่องสระผสมก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้เราต้องเอาอ่าพยัญชนะสระผสมแล้วก็วรรณยุกต์เอามารวมกันนะคะสระผสมของเราก็คือเจียเหอยื่นหมู่เจียเหอยื่นหมู่แปลว่าสระผสมนั่นเองเดี๋ยวเราซื้อลองอ่าจะทวนแล้วก็อ่านให้นักเรียนฟังนะคะแล้วก็นักเรียนต้องใช้อ่าสไลด์เนี้ยเอาไว้ทำการบ้านด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูตามเราซื้อเลยนะคะอ่าไปทีละบรรทัดนะคะ เอ ไอ อ่านว่า I นะคะอ่า I ก็คือสระ I นะคะนักเรียนตามนี้เลยนะอ่าถ้ามันออกเสียงว่าอะไรก็อ่าเป็นสระอันนั้นเลยนะคะอาจจะไม่เหมือนภาษาไทยนะคะนักเรียนนะนักเรียนก็ต้องเอาอันเนี้ยไปเทียบดูนะคะเวลาทำการบ้าน เอ ไอ อ่านว่า I ก็คือสระ I อี ไอ อ่านว่าเอยก็คือสระเอยนะคะนักเรียนต่อไป ยู ไอ ก็คืออ่านว่าอุยก็คือสระอุยมันไม่มีหรอกนะนะคะในในภาษาไทยแต่ในภาษาจีนมีนะคะต่อไปนะคะ เอ โอ เอ โอ อ่านว่าเอานะก็คือสระเอาหรือว่าอ่านว่าอาวก็ได้นะคะนักเรียนจะเขียนว่าอ่าเป็นสระอาวก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไป โอ ยู อ่านว่า โอ โอ อ่าก็คือสระโอนั่นเองต่อไป ไอ ยู ไอ ยู อ่านว่าอิว อิว ก็คือสระอิว <laughs> ก็คือสระอิวต่อไป ไอ อี อ่านว่า อี เอ อี เอ อันนี้อาจจะออกเสียงยากนิดหนึ่งนะคะต่อไป I ยู อี อ่านว่าเยล เยลอ่าต่อไป อี อาร์ อ่านว่าเออเอออันนี้จะมีกับแบบอ่าเอาลิ้นไปแตะเพดานนิดนึงจะเกิดการม้วนลิ้นนะคะอ่านว่าเออเออจะไม่ใช่แค่เออนะคะนักเรียนอ่ะต่อไปค่ะ เอ เอ็น อ่านว่าอันอันอันนี้อ่านว่าอานก็ได้เหมือนกันนะคะได้สองแบบนะคะแต่เราซื้อไม่ได้ใส่ไปนะ อ่ะต่อไป อี เอ็น อี เอ็น อ่านว่าเอิญเอิญต่อไป ไอ เอ็น อ่านว่าอินอินนะคะต่อไป ยู เอ็น อ่านว่าอุนอุนอ่ะต่อไป ยู เอ็น เหมือนกันแต่มีตาด้านบนสองจุดใช่ไหมอ่านว่าวินนะคะเอาวินอ่าต่อไป เอ เอ็น จี เอ เอ็น จี อ่านว่าอังอังอันนี้หรือว่าอังก็ได้นะคะแต่เราซื้อไม่ได้ใส่ไปนะอังก็ได้อังก็ได้นะคะ เอ เอ็น จี อ่ะต่อไป อี เอ็น จี อ่า อี เอ็น จี อ่านว่าเอิงเอิงก็คือสระเอิงนั่นเองค่ะต่อไป ไอ เอ็น จี ก็คืออ่านว่าอิงอิงก็คือสระอิงนะต่อไป โอ เอ็น จี โอ เอ็น จี อ่านว่าององก็คือสระองอ่าสระองอ่ะเดี๋ยวนักเรียนก็เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างพร้อมกับเราซื้อเลยนะคะ อ่าอันนี้นะคะตัวอย่างของเราซื้อเราซื้อได้ใส่เสียงแล้วก็เอาคำมาให้เรียบร้อยแล้วเราซื้อเอาคำนี้มาค่ะ อ่าเมื่อกี้นะคะเราซื้อบอกไปในก่อนหน้านี้ เอ โอ เราอ่านว่าเอาหรือว่าอ่านว่าเอาก็ได้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นสระเอาก็ได้สระเอาก็ได้มันก็ออกเสียงคล้ายๆกันนะคะอันนี้เราซื้อเอาตัว B มา B นี่อ่านว่าปอปอเท่ากับปอปาบวกกับ เอ โอ อ่าบวกกับ เอ โอ ก็อ่านว่า ปอ ปอเอาเปล่าอ่าอันนี้เลยนะคะเราซื้อได้ใส่เสียงไว้ด้านบนแล้วเรียบร้อยนะคะมาดูกันเลยค่ะว่าเราได้ใส่วรรณยุกต์ใส่เสียงเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะออกเสียงว่าอะไรนะคะตัวแรกเลยค่ะ อ่าตัวแรกเป็นเสียงสามัญก็ออกเสียงว่าเปล่าเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนเสียงไปอะไรนะคะเพราะเป็นเสียงสามัญต่อไปเสียงที่สองคือเสียงจัตวาก็จะเป็นเปล่า เป๋าอ่าต่อไปค่ะก็จะเป็นเป่า เป่าเพราะเป็นไม้เอกนะต่อไปไม้โทก็จะเป็นเป้า เป้าอ่าก็จะเป็นทั้งหมดนี้เราเวลาเราอ่านเรียงกันก็จะเป็นเป้าเป๋าเป่าเป้าอีกครั้งนะคะเป้าเป๋าเป่าเป้าอ่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอ่าตัวอย่างนี้เราซื้อได้ใส่แล้วเหมือนกันนะอ่ะคำนี้ค่ะ Z O N G Z O N G ก็จะเป็นจงนะสระองนะอ่า Z นี่เท่ากับจอจานนะคะจอจานบวกกับองก็จะเป็นจงอ่าตามนี้เลยค่ะมาดูกันว่าตัวแรกออกเสียงว่าอะไรนะก็ออกเสียงว่าจงเหมือนเดิมเพราะเป็นเสียงสามัญใช่ไหมคะนักเรียนต่อไปค่ะ เสียงที่สองคือเสียงอะไรคะนะในภาษาไทยจัตวาใช่แล้วก็จะเป็น จงอ่าต่อไปเสียง เอกก็จะเป็นจงอ่าและเสียงโทล่ะคะ จงอ่าก็จะเป็นจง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 นั่นเองค่ะอ่ะทีนี้นะคะอ่าได้ดูตัวอย่างที่เราซื้อให้ไปแล้วเนาะอ่ะทีนี้ก็จะมีการบ้านให้นักเรียนนะคะคล้ายๆกับครั้งที่แล้วเลยค่ะแต่แค่เปลี่ยนจากสระเดี่ยวเป็นสระผสมนะคะอาจจะมีความยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้ยากมากนะคะนักเรียนอ่ะอันนี้เลยค่ะจั่วเย่ของเรานะคะจั่วเย่ก็คือการบ้านนะคะอ่ะก็คือให้นักเรียนเขียนคำอ่านจากคำที่เราซื้อให้ไปนะคะมีตัวอย่างให้ด้วยอ่ะเหมือนกับที่ตัวอย่างที่ก่อนหน้านี้สไลด์นั้นสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะสีแดงๆเลยปานปานป่านป้านนักเรียนก็ใส่มา ทีนี้นะคะเวลาทำก็คล้ายๆกับครั้งที่แล้วก็คือต้องดูว่าสระที่เราซื้อให้มาเนี่ยมันคือสระอะไรนะมันออกเสียงว่าอะไรมันคือสระนั้นนะคะถ้าสมมติออกเสียงว่าไอก็คือสระไอนะคะนักเรียนออกเสียงว่าอาวก็คือสระอาวนะย้อนกลับไปดูนะคะก่อนหน้านี้ที่เราซื้ออ่านให้ฟังนะคะเรื่องสระผสมนะอ่าในสไลด์ใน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 คลิปนี้แหละค่ะอยู่ต้นคลิปนะคะอ่ะตามนี้เลยค่ะเราซื้อมีให้แล้วค่ะสองข้อนะคะแล้วก็เขียนลงในสมุดเหมือนเดิมทำเสร็จแล้วก็ถ่ายส่งมาให้เราซื้อในไลน์ส่วนตัวนะคะเราซื้อรอตรวจนะการบ้านของนักเรียนอยู่นะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้ามีใครสงสัยในเรื่องของการบ้านอะไรยังไงก็สามารถทักมาหาเราซื้อในไลน์ส่วนตัวได้นะคะเราซื้อ รอตอบอยู่นะคะถ้ามีปัญหาอะไรนะคะค่ะสำหรับวันนี้คลิปการสอนภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้ค่ะและเจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้จ้าเจี้ยนค่ะ